สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวนะครับ ตู้ หยอด เหรียญนะครับ เป็นข้างในเป็นไข่ของเล่นนะครับ หมุนแล้วก็จะได้ ลุ้นนะครับว่าข้างในเนี่ยของเล่นในไข่เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับวันนี้ก็หยอดไปละ10 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะเป็นของเล่นแบบไหนนะครับ โอ้ นะฮะ ข้างในนะฮะก็จะเป็น แมวนะครับใส่ เหมือนใส่ชุดอวกาศนะครับเนี่ยข้างในตู้ก็จะมีหลากหลายนะครับ เราก็มาลุ้นว่าเราจะได้ลูกแบบไหนนะครับ ถ้า น้องๆหนูๆเจอตู้แบบนี้นะครับ ก็ลองหาเหรียญ10กันดูนะครับ หยอดก็จะได้ของเล่นแบบนี้นะครับ เอามาเล่นเอามา ตั้งโชว์ได้นะครับ ก็เด็กๆก็จะสนุกกันไปอีกแบบนึงนะครับ ก็ได้ลุ้นกันไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงชอบใจก็ฝาก กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันหน้าเราก็จะมา รีวิวของเล่นอื่นๆให้ดูอีกนะครับ ว้าว นี่นะครับเป็น แมวนะครับที่ใส่ชุด อวกาศอยู่นะครับ มีฐานตั้งนะครับ ตัวนี้มีฐานตั้งเนี่ย สีสันเขาทำมาก็ดูดีเลยนะครับเนี่ยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ